โอ้โหครับ อือหือเป็นอย่างนี้เลยครับผม โอ้โห โอ้โหครับอันตรายมากนะครับ อย่าเข้าใกล้นะครับเพราะว่ามันอันนี้มันกระเด็นนะครับ โอ้โห กระเด็น นี่ครับคนที่ทำนะครับ
ไปแล้วเหรอ
นี่นี่ครับมันจะเป็นลูกนี้ครับ นี่ แต่ว่าเขากินบนบนที่อยู่บนบนนี้ใช่ไหมบนเขาเรียกว่าบนอะไรบนหัว <laughs> เนี่ย
เอาหมายว่าวะ เอามาปะ นี่ก่อน
เดี๋ยวไหม้นะครับถ้าเกิดว่ามันมันถ้าเกิดว่าเสร็จเนี่ยมันจะเป็นดำๆนะครับ
กินได้ไหม
ฮะ
กินได้
กินได้นะ อ่านี่ครับที่กินอยู่นะครับ อืม อันนี้ครับใกล้แล้วครับใกล้ใกล้จะเสร็จแล้ว ถ้าเสร็จนะจะเป็นสีดำใช่ไหม
เอาอีกเอาอีก
เสร็จแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อเสร็จแล้วนี่ อ่าครับเสร็จแล้วครับ
มันลอยอยู่ในมือด้วย
นี่ครับ
เลยเดี๋ยวเลย
นี่ ถ้าเสร็จจะเป็นอย่างเงี้ย อืม อันนี้ก็คือกินได้ใช่ไหม อืม เดี๋ยวคลิปคลิปลองแกะดูดิ
แต่มันร้อนอยู่บ้าง
ลอง นะ
มันร้อน
ใส่ใส่อันนี้ก็ได้นี่ใส่ใน ขุดขุดขุดดินหน่อยแล้วก็ใส่มันจะจะเย็น เนี่ย เมื่อก่อนนะคนเมื่อก่อนเขาทำแบบนี้ ขุดเอาไม้เอาไม้เอาไม้อเล็ก เอาไม้อเล็กอะไร เออขุดขุดขุดหน่อย แล้วก็ใส่ ใส่อันเดียวพอ ลองดูลองดูกันว่ามัน น่าจะสุกแล้วไหม นี่ครับวิธีวิธีชาวบ้านนะครับ
อะไรนะขอติดเอาตรงนี้มาติดอะไรวะเอายืนตรงนี้มาติดข้ามไปก่อน
ได้ไหม
เนี่ย
ได้ใช่ไหม ลองเคาะดู
ไม่เป็นไร
อืมนี่ครับ
ร้อน
ร้อนใช่ไหม
ไม่เลย
อ่ะกินเลย ลองลองลองระวัง
ร้อน
ร้อนนี่ <laughs> อืม มีบางขอลองด้วย นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ เมล็ด เมล็ด
น้องหัวไป
กาลูถ้าถ้าเป็นภาษายาวีเนี่ยเขาเรียกว่า บูเตนะครับบูเตเตเร บูเตเตเรถ้าเป็นภาษาภาษากลางเขาเรียกว่าเมล็ดอะไรนะ
มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงมะม่วงอิมอิมพาน
ภาษาใต้หัวโคก
อืม ภาษาใต้นะ
หัวโคก
หัวคก อ่าภาษาใต้ครับหัวคกนี่ครับ นี่ครับเด็กๆเขากินแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองกินด้วยนะครับชิมแล้วมาให้
อุ่น